ปิ่น เก็จมณีตอบกลับข้อความหนิงปณิตาหลังโผล่คอมเมนต์โพสต์ ปิ่น เก็จมณีตอบกลับข้อความหนิงปณิตาหลังโผล่คอมเมนต์โพสต์ภาพออกกำลังกายพร้อมแคปชั่นสุดแซ่บตบท้ายด้วยอีโมจิสตรอเบอรี่ ถือได้ว่าเป็นอีกหนึ่งคนของวงการบันเทิงที่กำลังถูกจับตามองสำหรับปิ่น เก็จมณี ที่ล่าสุดสาวปิ่นได้โพสต์ภาพตัวเองที่กำลังออกกำลังกายแต่ที่ชาวเน็ตพากันสะดุดตาก็คือแคปชั่นสุดแซ่บเกิดเป็นแม่คนต้อง strong ไม่ใช่สตรอพร้อมอีโมจิสตรอเบอรี่ทางด้านหนิงปณิตาก็ได้โผล่เข้าไปคอมเมนต์โพสต์ดังกล่าวในอินสตาแกรมของปิ่น เก็จมณี โดยคอมเมนต์เพียงสั้นๆว่า ฮ่าฮ่าฮ่าชอบ ล่าสุดทางด้านปิ่น เก็จมณี ก็ได้มาตอบกลับข้อความของหนิงปณิตาที่คอมเมนต์โพสต์เจ้าตัวระบุว่าแอดหนิงปณิตา แม่มีสติ สตรองค่ะ